อี พี ที่สอง บทสวดที่ สิบห้าถึงสิบเก้า บทสวดที่ สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตาปุญญาธิการสะสัพพันตรายานิวรณสัมมาทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสมหา ปุริสลักขณานุภาเวนะอาสีตยานุพยัญชนะนุภาเวนะอาทุตาระทุต อทุตตรสตามังคลานุภาเวนะชปันนารังสยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปารามิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารามิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปารามิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะ พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะนยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะนวาลุกุตระธัมมานุภาเวนะ อสังคิกามขานุภาเวนะอัฏฐสมาปฏิญานุภาเวนะชลาภิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะพลายานานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะ สัพพปริตานุภาเวนะรัตนตยสรณานุภาเวนะตุยังสัพพโรคาสุขุปัตตวะทุกขโทมนัสสุปยสาวินาสันตุสัพพะอันตรายาปิวินาสันตุสัพพะสังกัปปะตุยังสมิจันตุติกายุตาตุยังโหตุ สตวสาชีเวนะสมังคีโกหนตุสัพพทาอากาสัพพพตาปนาภูมิคังคามหาสมุทธาอารักขกาเทวตาสราตุเมอนุรักขันตุภะคะ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสราสุถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสราสุถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสราสุถีภวันตุเตนะคตยกวุตานังปปะกหานิวรณาปริตสานุภาเวนะหันตุเตสังอุปัทเวนะคตยกวุตานังปปะกหานิวรณา ปริตสานุภาเวนะหันโตเตสังอุปัทเวนะคตยกภูตานังปปะกหานิวรณาปริตสานุภาเวนะหันตวะเตสังอุปัทเว บทสวดที่สิบหกภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาคะไมยานัปปติกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหินันตังอัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งอันก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัถะตถาวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปังตังวิธามะนุพรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญมรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับพญามัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมะตันทิตังตังเวภัทเทกะรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวดที่สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจักต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทสวดที่สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตังเอกังสามัยยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวันเนอนาถาปิณฑิกัสสะอาราเมตตะโกภควาภิกขุอามันเตสีภิกขโวติภัททันเตติเตภิกขุภควะโตปัจจโสสุงภควาเอตถาโวจาเมตายาภิกขเว เจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิตายะพาหุลีกตายะยานีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมา รัฏฐายะอาเอกาทะสานิสังสาปฏิกังขากตเนเอกทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินะปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตาราคันตินาสะ อคิวาวิสังวาสัทถังวาก กะมะติตุวตังจิตตังสมะทิ ยติมุขวันโนวิปปสีทติอสัมมุโหกาลังกโรติอุตตริง อปติวิชันโตพรหมโลกูปโคโหติเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะภาวิตายะพาหุลีกตายะยานีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะ สุสมารัฏฐายะอิเมเอกาทะสานิสังสาปาติกังขา อัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการิหิโอทิ อโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการิหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการิหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหาการิหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหา การิหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสสหาการิหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิปัญจหาการิหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสัตตาเวราอัพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปานา อเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพภูตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุคลาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยปันนาอเวรา อัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุติอิเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทิโยอเวรา อัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุริสาเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอริยาอเวรา อัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอนริยาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเทวาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพมนุสสาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ วินิปาติกาเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิสัตตหาการหิโอทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิทิทัสสหิ ทัสสหาการหิทิสะทิสาภารณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพ ปุรัตถิมายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะสัตตาอเวรา อัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะสัตตาเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะสัตตาเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตาเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะสัตตาเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะสัตตาเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะสัตตาเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะสัตตาเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ปุรัตถิมายะทิสายะปานาเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานาเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะปานาเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ทักขินายะทิสายะปานาเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปานาเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาเวราอัพยาปัชชาอนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปานาเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปานา อเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปานาเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะภูตาเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาเวรา อัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะภูตาเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะภูตาเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะภูตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายภูตาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายภูตาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุสายทิภูตาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพหิติมายะทิสายภูตาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายภูตาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายปุคลาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายปุคลาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ อุตตรายะทิสายบุคลาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายบุคลาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายบุคลาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายบุคลาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายบุคลาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายบุคลา อเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพหิติมายะทิสายบุคลาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายบุคลาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ปุรัตถิมายะทิสาอัตตภวะปริยปันนาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตตภวะปริยปันนาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะอัตตภวะ ปริยปันนาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอัตตภวะปริยปันนาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตตภวะปริยปันนาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภวะปริยปันนาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะ อนุทิสายะอัตตภวะปริยปันนาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภวะปริยปันนาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพหิติมยะ ทิสายะอัตตภวะปริยปันนาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะ ทิสายะอัตตภวะปริยปันนาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอิติโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ สัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตตรายะทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายะทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรัตถิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพา อุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพาเหติมายะทิสายะอิทิโยอเวราอภยปัชชาอนิคา สุขีอัตานังปริหารันตุสัพพาอุปริมายะทิสายะอิทิโยอเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพ ปุรัตถิมายะทิสายะปุริสาอเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพ ปัจฉิมายะทิสายะปุริสาอเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะปุริสาอเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาเวราอภยปัชชา อานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุริสาเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพ อุตตรายะอนุทิสายะปุริสาเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมยทิสายะปุริสาเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายะปุริสาเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายทิสายะอเวรา อริยาเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพ ปัจฉิมายทิสายะอริยาเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายทิสายะอริยาเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายะอริยาเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตานัง ปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอริยาเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอริยาอเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอริยาอเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาอเวราอเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอนาริยาอเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะ ทิสายะอนาริยาเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวราอภยปัชชาอนิคา สุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอนาริยาเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพ ทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมยทิสายะอนาริยาเวราอภยปัชชา อนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะ ทิสายะอนาริยาเวราอภยปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะเทวาเวราอภยปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาเวราอภยปัชชา อานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะเทวาเวราอภยปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะเทวาเวราอภยปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะเทวา อเวราอภยปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาเวราอภยปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะเทวาเวราอภยปัชชาอานิคาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาเวราอภยปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะเทวาเวราอภยปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะเทวา อเวราอภยปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะมนุสาเวราอภยปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสาเวราอภยปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะ ทิสายมนุสาเวราภยปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายมนุสาเวราภยปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายมนุสาเวราภยปัชชานิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายมนุสาเวราภยปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิอนุทิสายมนุสาเวราภยปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะ อนุทิสายมนุสาเวราภยปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายมนุสาเวราภยปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะ มนุสาเวราภยปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายวินิปาติกาเวราภยปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายวินิปาติกาเวราภยปัชชานิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายวินิปาติกาเวราภยปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายวินิปาติกาเวราภยปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะ วินิปาติกาเวราภยปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายวินิปาติกาเวราภยปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายวินิปาติกาเวราภยปัชชานิคาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายวินิปาติกาเวราภยปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมยทิสายวินิปาติกาเวราภยปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสาย วินิปาติกาเวระอัพยาปัชฌาอนิคาสุขียตานังปริหารันโตติอิเมหิทัสสะหาการิหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพะ สัพเพสังสัตตานังปีระนังวัชเชตวาอปีระนายะอุปคาตังวัชเชตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัชเชตวา อสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายะสัพเพสตตาอเวริโนโหตุมาเวริโนสุขิโนโหตุมาทุกขิโนสุขิตตาโหตุมาทุกขิตตาติอิเมหิอัฏฐหาการหิสัพเพสตตา เมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตะยะตีติเจโตสัพพะพยา ปาทะปริยุทธาเนหิมุจจตีติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิธิตา บทสวดที่ สิบเก้า เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังบุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทาทันตุสัทธายาสีลังลักขันตุสัพพาทาภาวนาภิรตาโหตุกัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตา ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ